สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กดซับสไครบ์ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้OFFICIAL เด้อ พามาเบิ่ง โอ้ย ยามแลงๆ ล่ะพี่น้องเอ๋ย ยามแลงๆ บ่แลงดอก ประมาณ 3 โมง 3 โมงครึ่งครับ เวทีตั้งแล้วครับพี่น้องครับ เวทีตั้งแล้วนะครับ ตั้งแล้ว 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 หน้างานครับ
พัดลมออกแล้วครับ พัดลมออกแล้ว
ป๊าด ทะเลสาด ทะเลเสื่อ
พี่น้องเข้ามาร่วม
ป๊าด มานั่งเฝ้าสาดบ่แม่
จุดสอยดาว
จ้า ย้านสาดเสียจ้า
ย้านสาดเสีย ย้านถืกย้าย เบิ่งคุณแม่เพิ่นถือเสื่อถือสาดมา เบิ่งครับ
เป็นคำให้พรจากหลวงปู่
โอ้ โอ้ สาดเสื่อครับพี่น้องครับ
พัดลมออกแล้วพี่น้องนะครับ
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ
เสื่อนะครับ เสื่อทำมาจำนวนจำกัดนะครับ เป็นคาถา ด้านหน้าจะเป็นรูปนะครับ รูปของหลวงปู่นะครับ พระครูนิมิตเมธากรนะครับ ครับ นี่นะครับ เพิ่นเอาใส่เฮ็ดเสื่อมาให้
วัดนี้เฮาเคยทำการแสดงนะครับ
ในลูกหา
เมื่อปีที่แล้วครับ กับซิงเกิลแรกกับน้องอุ๋งอิ๋งที่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านแหละครับ แล้วก็หม่องนี้แหละครับที่ว่าออกข่าวเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งช่วงแรก ครั้งแรกก็คือทะเลดาวนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน เป็นคลิปที่เสี่ยบี้เป็นคนยืนถ่ายอยู่ข้างบนเวทีครับ ถ่ายลงมาข้างล่าง โอ้ ทะเลดาวงามแฮง มื้อนั้นครับ มื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดทะเลดาวอยู่นี่ครั้งแรกให้กับอุ๋งอิ๋งครับ เสี่ยบี้ก็มาถ่ายอยู่นี่ล่ะ โอ้ ออกข่าวพุ้นตั๊ว ว่าทะเลดาวอยู่นี่งามครับ
อันนี้มากับความเฮง มากับความเฮง นี่พี่น้องเฮา
โอ้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลครับ เป็นประธานในพิธีครับ บูรณะซ่อมแซมศาลาหลวงปู่ดำ หลวงปู่ขาว
เอาเสื่อจากหลวงปู่ไปนำแน่ครับ ตัวละ 300 บาทนะครับ เป็นเสื่อของที่ระลึกนะครับ
โอ้ย สาดเสื่อเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับ FC ครับ มื้อนี้ก็น่าสิอาญะคือเก่าครับ เพราะรอบก่อนนี่ก็เต็มเลยครับ ล้นวัด ล้นเข้าไปในศาลาพุ้น หม่องไอ้ลาน
พุทธบูชานะครับ
พระพุทธรูปก็พุ้นละ ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างเทิงก็มี นั่งอยู่ในโบสถ์ก็มี นั่งอยู่ในศาลาฝั่งพุ้นก็มีครับ รอบก่อนนี่ ที่มารอบก่อนนะครับ
บางคนมาด้วยความเฮง บางคนไปนั่งในกะละมังใหญ่ บางคนไปกะละมังใหญ่ จับสองใบ
ใกล้แล้วครับ จะเสร็จแล้ว คุณแม่แล้วมาเตรียมหม่อง หม่องนี้ได้อยู่แม่เอ้ย มันสิยื่นมาฮอดแค่ส่ำล้อรถนะ โอ้ย เลยล้อรถ เลยล้อรถมาจักหน่อย เลยล้อหลังมาจักหน่อย นี่ประมาณกลางๆ คันนี่ ฮะ มันสิมีต่อออกมาอีก
พอดีก็ก่อน พอดีล่ะเฮา
แม่บ่มานั่งพี้ นั่งพี้ แม่ แม่
คันรถออก
นี่ นี่ มานั่งนี่ นี่ เนี่ย
โอ้ แม่น เฮาคือบ่มาปูพี้ เอาบ่ เดี๋ยวเบิ่งอยู่เปล่าเด้อ
ใช่ ตรงไงมันอยู่นี่พอดี พี่ฮอดพี้ครับแม่
ไอ้หันน้อยฮอดไส
ฮอดนี่
นี่ฮอดนี่ เออ มาปูนี่รักษาก่อนนะเนี่ย ไสของเจ้า ของเจ้าอยู่ไสยาย ไสสาดเจ้าอยู่
นี่สาดข่อย
เอาไปเอามา ไป ไป
นี่ชุดหนึ่งอ่ะ
เออ เดี๋ยวข่อยจะมาปู
ของเจ้า
นี่ เอายับไปนี่
ก็นี่เลยสองผืนนี่
ปูแปดไปเลย
พอดีรถออก เขาก็ยืดออกบ้านได้ละมื้อคืน
เมื่อคืนอยู่เกษตรสมบูรณ์ครับ ชัยภูมิ โอ้ หลายคัก
ตาเปียกหมด ตาแช่หมด หมดแต่โทรศัพท์หลาย
ครับ
จ้า คันบ่ได้เบิ่งก็บ่ได้นอน นอนบ่หลับ
จักตาก็หลายปานนั้น มัน
เดี๋ยวบ่ทันได้เร็ว
เอา เอา เอา
ให้รถเพิ่นออกก่อน เฮาจั่งปูไปหั้น
แม่น รถออกนี่ก็ปูไว้ฝั่งพุ้นอีก ป้องไว้ข้างล้อรถนั่นละ
เจ้าแนมมานั่นเด้อ ข้อยสิเมียบัด
เนี่ย ข้างนี้นะ
เอายายเจ้าก็ยับเข้ามา บ่ ข้อยอยู่หม่องเก่าซะ เจ้ามาปู เจ้าแนมมานั่นเด้อ
จ้า รถออกค่อยขยับแม่
จุดสอยดาวในที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคนสวย จะมาจุดสอย
เออ ส่ำนั้นละ ส่ำนั้นละ
บ่ได้รถออกก็กับปูกวาง
เออ
<laughs>
ของพี่น้องเอฟซี บอกแชร์กันไปเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ วันนี้นะครับ พบกับดาราศิลปิน
สท.ปุ๊ สารวัตรเบน จองเด้อ ห้ามย้าย ญาติเยอะ เออ
20 บาท
ฮะ
มาโจมา
มาครับ แต่ว่ามาค่ำ
แต่ว่ามื้อคืนเราบ่ได้มา
เมื่อคืนก็มาครับ มา
มาอยู่บ่
ครับ
มาค่ำแม่มื้อวานแม่
อ๋อ มันบ่ได้เกี่ยวสาวน้อย มันสิมาหยัง
เอากระเป๋ามาแต่ไม่ได้ย้ายกันนะ เราก็บ่ได้มาแล้ว
ครับ มาครับ ทะเลสาดเสือครับ ทะเลสาดเสือเริ่มแล้ว
ไปพาหลานข่อยบ่ได้มา บ่สงสารเลยค่ะ
นะครับ ผู้หลวงปู่สิทธิ์เฮาพาพี่น้องสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมี
อยู่ฮอดเตยล่าบ่มื้อนี้ คืนสุดท้าย
อยากอยู่ไหม
ครับ
อยู่ได้บ่ อยู่ที่สังขาร
ครับ อยู่นอน เอาหมอนมานำ เอาผ้าห่มมานำ
หากันดอก นอนกันนอนกัน
เสียงเสียงตัดตี 3 บ่แม่นบ่ ว่ามันตีกัน ตี 3 เสียงเครื่องโรงเรียนเอิ้นดับได้นี่
เกิดมาแล้ว
ฝากเด้อ ฝากเด้อ
ฝาก ให้ร่วมทำบุญ โอ้ หลวงปู่ หลวงปู่มาสอยดาวเป็นตัวอย่าง หลวงปู่มาสอยดาวเป็นตัวอย่าง มื้อนี้นะครับ ได้พี่น้องคณะกรรมการทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 นะครับ หลังจากที่งาน
เอาครับพี่น้องครับ อยู่นี่เป็นมื้อที่ 3 มื้อสุดท้ายครับ คืนแรกเพิ่นมีใจเกินร้อยตัว คืนสองเพิ่นก็มีคำผุนครับ คืนสามปิดท้ายด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับพี่น้องครับ แถมมื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดหนักจัดเต็มครับ อย่าลืมอย่าพลาดเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ ศิลปินรับเชิญด้วยนะครับ คุณจินตหรา พูนลาภนะครับ มาฟีเจอริ่งครับน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีแล้วมื้อนี้ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็รีบเข้าครับ รีบเข้ากลุ่มเลยครับพี่น้องครับ รีบเข้าเลยมื้อแลงครับ มาติดตามครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ มื้อแลงเฮา พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้นะครับ ดันให้ถึง 100,000 ซับสไครบ์ครับ อีกนิดเดียว อีกนิดหน่อย เป็นแรงเชียร์แรงใจครับ ผู้ทำช่องอย่างเสี่ยบี้ Official นี่แหละครับ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอให้มีความสุข เงินทองหลั่งไหลมาเทมา ผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามก็ฟ้าว เสี่ยบี้สิได้อำนวยอวยพรให้ตัว ให้อยู่ดีมีแฮง มีเงินมีทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับพี่น้องครับ คลิปนี้เสี่ยบี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ